สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ทางช่องพระบ้านบายหนูสุ พี่ๆท่านไหนสนใจ แอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ หรือสายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม นะคะ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ จะส่งฟรีทุกรายการไม่มีบวกเพิ่มค่ะ นะคะ องค์วันนี้นะคะทางช่องพระบ้านบายหนูสุนะคะ มาใน อี พี ที่ สามร้อยยี่สิบเก้า ราคาเริ่มต้นเพียงองค์ละ สามร้อย บาท สี่องค์ หนึ่งพัน นะคะ องค์ละ สามร้อย บาท สี่องค์ หนึ่งพัน จะส่งฟรีกันทุกรายการเหมือนเดิมเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มรายการแรก รายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ พี่ๆจะได้ไม่เสียเวลากันเนาะ รายการแรกรายการที่หนึ่งนี้นะคะ เป็นพระใสค่ะ องค์นี้พลอยหลุดนะคะ เป็นพระใสนะคะ เก่าๆ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักแบบนี้เลย เก่าๆนะคะ พลอยหลุดนะคะ พี่ขาพลอยหลุด สภาพเก่าแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้ เนี่ยนะคะ <coughs> รายการที่หนึ่งนี้นะคะ สามร้อย บาทค่ะ รายการที่หนึ่ง สามร้อย บาทนะคะ รายการที่หนึ่งค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สอง รายการที่สองนี้นะคะ เป็นพระเนื้อชินค่ะ เหรียญหล่อเนื้อชินนะคะ แห้งๆเก่าๆแบบนี้ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ แห้งๆเก่าๆแบบนี้มีรอยจานที่ด้านหลังด้วยนะคะ สวยๆเก่าๆสภาพยังดูดีอยู่นะคะ องค์นี้ สภาพเก่า รายการที่สองนี้ สามร้อย บาทค่ะ รายการที่สอง สามร้อย บาทนะคะ รายการที่สองค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สาม รายการที่สามนี้นะจ๊ะพี่จ๋า องค์นี้ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรเนื้อทองแดงรมดำปีสองสี่หกศูนย์ นี่นะคะ เหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำปีสองสี่หกศูนย์ค่ะ เก่าๆ สภาพผ่านการใช้งานมานะคะ <coughs> เหรียญนี้สภาพผ่านการใช้งานมานะคะ องค์นี้ เก่ายังสวยอยู่นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สาม สามร้อย บาทค่ะ รายการที่สาม รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สี่ รายการที่สี่นี้นะคะ เป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงิน เนี่ยนะคะ เหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินเก่าๆมันๆแบบนี้เลย ตัวเหรียญสภาพใช้ คราบกุคราบเก่ายังพอเห็นชัดเจนอยู่นะคะ สวยเดิมเก่าๆสภาพใช้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สี่ จอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะ เก่าๆสภาพใช้ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สี่ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สี่ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ห้า รายการที่ห้านี้นะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้า สภาพเก่าแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้า สภาพเก่าแบบนี้เลย นะคะ สภาพเก่าสภาพยังดูดีอยู่นะคะ องค์นี้ สวยคลาสสิกเดิมๆเก่าๆนะคะ มีเสียงนะคะ มีเสียงด้านใน รายการนี้เป็นรายการที่ห้า สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ห้า สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ห้าค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่หก รายการที่หกนี้นะคะ เป็นเหรียญเนื้อชินค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ สภาพเก่ามาแบบนี้เลย นี่นะคะ เหรียญเนื้อชินนะคะ สภาพเก่าด้านหลังมีรอยจานยันชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ สวยๆเดิมๆสภาพเก่านะคะ <coughs> เนี่ยนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญเนื้อชินแห้งๆเก่าๆแบบนี้รายการที่หก สามร้อยบาทค่ะ รายการที่หก รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่เนื้อทองแดงรมดำไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เนี่ยนะคะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง นะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลย นะคะ เหรียญหลวงปู่ไข่ค่ะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆ สภาพผ่านการใช้งานมานะคะ เหรียญนี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำ รายการนี้เป็นรายการที่เจ็ดนะคะ สามร้อยบาท รายการที่เจ็ดค่ะ สามร้อยบาทนะคะ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่ไข่นะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำ สภาพเก่าแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยนะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่เจ็ด รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดนี้นะคะ เป็นอะไรเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ องค์นี้เป็นเนื้อว่านบุเงินนะคะ เนื้อว่านบุเงินเขาเรียกเขาเรียกอะไรไม่ทราบนะ เป็นพระอะไรก็ไม่ทราบ เจ้าของเดิมเขาบอกไว้เหมือนกันนะคะ แต่ส่วนตัวน้องดูพระไม่เป็นนะจ๊ะ พี่ๆดูกันเอาเองเลยนะ องค์นี้นะคะ เป็นเนื้อว่านบุเงินเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เขาเรียกพระอะไรก็ไม่ทราบนะคะ ด้านหลังเป็นเนื้อว่านแบบนี้นะคะ ด้านหลัง สวยเก่าแห้งแบบนี้เลยค่ะ บุเงินนะคะ บุเงิน รายการนี้เป็นรายการที่แปด สามร้อยบาทนะคะ รายการที่แปดค่ะ พี่ๆท่านไหนสนใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาไปต่อกันได้ทุกคลิป ทุก อี พี กันเลย จะส่งฟรีทุกรายการไม่มีบวกเพิ่มนะคะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะ ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์จะเป็นเบอร์เดียวกันเลย จะส่งฟรีกันทุกรายการนะคะ ราคาเริ่มต้นองค์ละ สามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพัน นะคะ ราคาเริ่มต้นนะคะ องค์ละ สามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพัน นะคะ จะส่งฟรีกันเหมือนเดิมเลย รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่แปด สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่เก้า รายการที่เก้านี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยเนื้อทองแดงรมดำค่ะ เป็นเหรียญห่วงเชื่อม เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อฉุยปีหกห้า เนื้อทองแดงรมดำเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะคะ เก่าๆสวยๆสภาพใช้ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ สวยเดิมเก่าๆแบบนี้เลย สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท รายการที่เก้า เหรียญหลวงพ่อฉุยปีหกห้า เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่เก้า รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบ รายการที่สิบนี้นะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อทบค่ะ นี่นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อทบนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะคะ คราบกุคราบเก่าชัดเจนสวยๆเดิมๆนะคะ สภาพดีแบบนี้เลย รายการนี้เป็นรายการที่สิบ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบ เนี่ยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบเอ็ด รายการหนึ่งหนึ่งค่ะ เป็นเหรียญเนื้อชินนะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อชินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ พระปิดตาเนื้อชินนะคะ แห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สวยเก่าสภาพดีนะคะ ด้านหลังจะเห็นรอยจานยันชัดเจนเลยนะคะ องค์นี้เป็นเนื้อชินแห้งๆ สภาพเก่านะคะ สภาพเก่าสภาพสวย สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาทรายการที่สิบเอ็ด เนี่ยนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ สามร้อยบาท เป็นเหรียญพระปิดตาเนื้อชินค่ะ แห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบเอ็ด รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบสองค่ะ รายการที่สิบสองนี้นะคะ เขาเรียกพระ อ่า เป็นเหรียญหล่อพระพุทธชินราชนะคะ เนี่ยนะ ใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เนี่ยนะคะ เป็นเหรียญหล่อพระพุทธชินราชสภาพเก่า สภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะ องค์นี้ เก่าๆสภาพใช้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญหล่อพระพุทธชินราชนะคะ เหรียญหล่อเก่าๆสภาพใช้รายการนี้เป็นรายการที่สิบสอง สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบสอง เนี่ยนะคะ รายการที่สิบสอง สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบสามค่ะ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะคะ เก่าๆแห้งๆ คราบกุคราบเก่าชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ พระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะคะ เก่าๆแห้งๆ คราบกุคราบเก่าชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ เป็นเนื้อผงคุกลัก เนี่ยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบสาม สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบสาม เนี่ยนะคะ พระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบสาม รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สิบสี่ รายการที่สิบสี่นี้นะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์เข่าบ่วงเนื้อผงนะคะ องค์นี้ พระสมเด็จพิมพ์เข่าบ่วงเนื้อผงนะคะ สวยๆเก่าๆคลาสสิกเลยค่ะ เป็นพระเนื้อผงแห้งๆนะคะ สภาพยังดูดีอยู่ เนี่ยนะคะ พระเนื้อผงเก่าๆแห้งๆ สภาพยังดูดีอยู่นะคะ เป็นพระสมเด็จเข่าบ่วงนะคะ รายการที่สิบสี่นี้ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบสี่ เนี่ยนะคะ พระสมเด็จพิมพ์เข่าบ่วงนะคะ เป็นพระเนื้อผงเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบสี่ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบห้า รายการที่สิบห้านี้นะคะ เป็นพระกิ่งไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ นี่นะคะ พระกิ่งนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลย พระกิ่งไม่ ไม่มีเสียงกิ่งนะคะ ไม่มีเสียงกิ่งเก่าๆสวยๆนะคะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สิบห้า สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบห้า เป็นพระกิ่งไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบห้าค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบหก รายการที่สิบหกนี้นะคะ เป็นเหรียญค่ะพี่ขา เป็นเหรียญหลวงปู่ศรีรุ่นอายุยืนเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆสวยๆนะคะ สภาพใช้ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่ศรีนะคะ จะเป็นเหรียญรุ่นอายุยืนเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆสวยๆแบบนี้เลย ตัวเหรียญเป็นปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะ เนื้อทองแดงรมดำ ขอบข้างสวยค่ะ สภาพดี เนี่ยนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สิบหก สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบหก เหรียญหลวงปู่ศรีนะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้ สามร้อยบาท รายการที่สิบหก รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบเจ็ดค่ะ รายการที่สิบเจ็ดนี้นะคะ เป็นเหรียญเนื้อชินค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญเนื้อชิน ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เป็นเหรียญเนื้อชินนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังเป็นรอยจานยันชัดเจนเลยนะคะ ด้านหลังจะเห็นรอยจานยันชัดเจนสวยสภาพดีนะคะ เป็นเหรียญเนื้อชิน เนี่ยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบเจ็ดค่ะ สามร้อยบาท เนี่ยนะคะ รายการที่สิบเจ็ด สามร้อยบาท พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งด้านบนมุมขวาได้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาองค์ละ สามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพัน นะคะ ราคาเริ่มต้น องค์ละ สามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพัน จะส่งฟรีกันทุกรายการไม่บวกเพิ่มค่ะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์จะเป็นเบอร์เดียวกันเลย จะส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบเจ็ด สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบแปด รายการที่สิบแปดนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ขาวนะคะ อ่า เหรียญหลวงพ่อขาวปีสองสี่หกเก้านะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย ด้านหลังจะเขียนว่าวัดหลักสี่ค่ะ มียันแบบนี้ ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆสภาพดีนะคะ สามร้อยบาทค่ะ เหรียญหลวงปู่ขาวนะคะ ปีสองสี่หกเก้าเนื้อทองแดงรมดำค่ะ สวยเก่าสภาพดี เป็นเหรียญวัดหลักสี่นะคะ สวยเดิมเลยนะคะ องค์นี้รายการที่สิบแปด สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบแปด รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบเก้าค่ะ รายการที่สิบเก้านี้เป็นพระชัยนะคะ พระชัยเก่าๆสภาพใช้มาแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ พระชัยเก่าๆสภาพดีสภาพใช้มาแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ สวยๆเดิมๆเก่าๆสภาพใช้ ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้ค่ะ ใต้ฐาน รายการที่สิบเก้านี้สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบเก้า สามร้อยบาทค่ะ เป็นพระชัยรายการที่สิบเก้า สามร้อยบาทนะคะ องค์นี้ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบ รายการที่ยี่สิบนี้นะคะ เป็นเหรียญเนื้อชินค่ะ เนี่ยนะคะ เป็นเหรียญเนื้อชินเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญเนื้อชินเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังมีรอยจานยันชัดเจนแบบนี้นะคะ สวยๆเดิมๆ เนื้อชินแห้งๆ คราบกุคราบเก่ายังเห็นชัดเจนอยู่นะคะ เนี่ยนะคะ คราบกุคราบเก่ายังเห็นชัดเจนอยู่นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบ สามร้อยบาทนะคะ ด้านหลังเห็นรอยจานยันชัดเจนเลยนะคะ องค์นี้ เนี่ยนะคะ รายการที่ยี่สิบ สามร้อยบาทค่ะ เป็นเหรียญเนื้อชินแห้งๆเก่าๆนะคะ สามร้อยบาท รายการที่ยี่สิบ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ รายการที่สองหนึ่งนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ดู่ปีสองห้าสามหนึ่งนะคะ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่ดู่ปีสองห้าสามหนึ่ง เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่ดู่นะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆสภาพดี ตัวเหรียญนะคะ เคยผ่านการใช้งานมาค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆกันน้ำได้นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆแบบนี้กันน้ำได้นะคะ รายการ รายการนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ดู่ปีสองห้าสามหนึ่ง เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบเอ็ด รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบสอง รายการที่ยี่สิบสองนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่ออะไรเนี่ย เป็นเหรียญพระอาจารย์ขันนะคะ เหรียญพระอาจารย์ขัน เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ ไม่ทราบที่นะคะ ไม่ทราบที่ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง ด้านหลังจะเขียนว่าวัดนกกระจาบนะคะ เนี่ยนะ ด้านหลังจะเขียนว่าวัดนกกระจาบนะคะ มียันแบบนี้เลย เหรียญหลวงพ่อขันนะคะ เนี่ยนะคะ เก่าๆ เนื้อทองแดงรมดำค่ะ เก่าๆ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสอง สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบสอง สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบสอง พี่ๆท่านไหนสนใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องนะคะ กดสั่นกระดิ่งด้านบนมุมขวาได้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาไปต่อกันได้ทุกคลิป ทุก อี พี กันเลยนะคะ จัดส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่ม สายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะ ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม นะคะ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม เบอร์โทรเบอร์ไลน์จะเป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ ราคาทางช่องพระบ้านบายหนูสุนะจ๊ะพี่จ๋า ราคาเริ่มต้นองค์ละ สามร้อย บาท สี่องค์ หนึ่งพัน นะคะ จัดส่งฟรีนะจ๊ะพี่จ๋า รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสอง สามร้อย บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบสาม รายการที่ยี่สิบสามนี้นะคะ เป็นเหรียญพระปิดตาเนื้อชินค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เหรียญพระปิดตาเนื้อชินนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพยังดูดีอยู่นะคะ คราบกุคราบเก่ายังเห็นชัดเจนนะคะ เนี่ยนะ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสาม สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบสาม รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ รายการที่ยี่สิบสี่นี้นะคะ เป็นพระสมเด็จเนื้อผง ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ พระสมเด็จเนื้อผง ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เป็นพระเนื้อผงแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ มวลสารเห็นชัดเจนค่ะ เนื้อหนึบๆเก่าๆนะคะ มวลสารเห็นชัดเจนแบบนี้เลย สภาพดีสภาพสวยนะคะ องค์นี้ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบสี่ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบห้า รายการที่ยี่สิบห้านี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นเนื้อทองแดงรมดำค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อกั่นนะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆ สภาพใช้ ตัวเหรียญเป็นปีสองสี่หกเก้านะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆ สภาพใช้นะคะ สวยเดิมสภาพใช้รายการที่ยี่สิบห้า สามร้อยบาทค่ะ เนี่ยนะคะ รายการที่ยี่สิบห้า สามร้อยบาท เหรียญหลวงพ่อกั่นปีสองสี่หกเก้า เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบห้า รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบหกค่ะ รายการที่ยี่สิบหกนี้นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน เนี่ยนะคะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังสวยเดิมเก่าๆเลยนะคะ สภาพยังดูดีอยู่ เนี่ยนะคะ รายการที่ยี่สิบหก สามร้อยบาทนะคะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง แห้งๆเก่าๆนะคะ สภาพดี คราบกุคราบเก่ายังพอเห็นชัดเจนนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบหก สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบหก รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ด รายการที่ยี่สิบเจ็ดนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงปีสองห้าศูนย์สาม เนื้อทองแดงรมดำค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ ตัวเหรียญเป็นปีสองห้าศูนย์สาม เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะ ด้านหลัง สวยเดิมเก่าๆนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ นี่นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ สวยๆแบบนี้ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบเจ็ด นี่นะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆ สภาพเคยผ่านการใช้งานมา มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ รายการที่ยี่สิบเจ็ด สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบแปด รายการที่ยี่สิบแปดนี้นะคะ เป็นเหรียญไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ องค์นี้ เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ ตัวเหรียญ สภาพเคยผ่านการใช้งานมา ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะ ด้านหลัง สวยเดิมสภาพดีนะคะ ขอบข้างสวยๆ ตัวเหรียญเก่าๆ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบแปด สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบแปด นี่นะคะ ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำใบหน้าท่านชัดเจนนะคะ เส้นผมเส้นหน้าผากเส้นคิ้ว เห็นชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ เส้นเหรียญสวยๆนะคะ สภาพดี รายการที่ยี่สิบแปด สามร้อยบาทค่ะ เนี่ยนะคะ รายการที่ยี่สิบแปด สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการเซตแล้วนะคะ พี่ขารายการเซตนะ วันนี้มีมาแค่เซตเดียวนะคะ รายการเซต นี่นะคะ องค์นี้นะ เซตนี้นะคะ องค์ละห้าร้อยบาท เซตนี้นะคะ มีอยู่แค่เซตเดียวนะคะ องค์ละห้าร้อยบาทนะคะ พี่ขา เดี๋ยวเรามาเริ่มจากพระพุทธชินราชแล้วกันเนาะ เป็นพระพุทธชินราชพิมพ์แต่งเนื้อสีทองสีสวยแบบนี้เลยค่ะ ไม่ทราบว่าเป็นเนื้อทองอะไรนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะคะ พระพุทธชินราชเป็นเนื้อสีทองสวยๆแบบนี้ ใต้ฐานมีโค้ดนะคะห้าร้อยบาทค่ะ รายการเซ็ตนะคะ ห้าร้อยบาทนะคะ รายการนี้ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระปิดตาค่ะ พระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะคะ เก่าๆมันๆแห้งๆแบบนี้เลย นี่นะคะ เก่าๆมันๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีสภาพสวย ห้าร้อยบาทนะคะ ห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นวัดพลับนะคะ วัดพลับ เนี่ยนะคะ วัดพลับเนื้อผงค่ะ เก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ วัดพลับเนื้อผงนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีนะคะ สภาพสวย วัดพลับนะคะ ห้าร้อยบาทนะคะ ห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระเขาเรียกอะไรอ่ะ พระไม่ทราบที่แล้วกันเนาะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักค่ะ เนื้อสีทองแบบนี้เลยนะคะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะ สีทองสีสวยเก่าๆแบบนี้เลย สีดำๆนี่เป็นคราบราดำนะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้ สภาพดีนะคะ สภาพเก่าอยู่ ห้าร้อยบาทนะคะ รายการนี้ ห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วค่ะพี่ขา รายการสุดท้ายของวันนี้นะคะ เป็นพระนางพญาพิมพ์อกนูนเล็กนะคะ เนื้อดินแบบนี้เลย เป็นเนื้อดินดำนะคะ พระนางพญาพิมพ์อกนูนเล็ก เป็นเนื้อดินดำเก่าๆมันๆ สภาพใช้ค่ะ เนี่ยนะคะ เก่าๆมันๆ สภาพใช้แบบนี้เลยนะคะ สภาพใช้สภาพเก่านะคะ องค์นี้ พระนางพญานะคะ พิมพ์อกนูนเล็ก ห้าร้อยบาทนะคะ ห้าร้อยบาท จบไปแล้วนะคะสำหรับ อี พี นี้ วันนี้มีอยู่แค่เซตเดียวนะคะ องค์ละห้าร้อยบาทนี่นะคะ จบแล้วนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาไปต่อกันได้ทุกคลิป ทุก อี พี กันเลยนะคะ จะส่งฟรีทุกรายการไม่มีบวกเพิ่ม สายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ สุดท้ายนี้น้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่ที่อุดหนุนกันเข้ามาทุกวันเลยนะคะ ขอบคุณมากจริงๆเลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ